ตอนที่ผมป่วยอ่ะ ก็คือว่าอันนี้ ผมก็นอนผมมานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ปะก็นอนเล่นเล่น TikTok อ่ะ ก็นอนเลื่อนโทรศัพท์ปั๊บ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 ทีเนี้ยอยู่ดีๆแม่ง หนาวเว้ย
ฮะ
แม่งหนาว หนาวจัด
ว่า
พี่จอเอาคนไอ้นี่แก๊งหนูขายเพนแป๊บนึง
หนาวแบบที่เหี้ย ก็เลยไปเฮ้ย
พี่ก็ขายไปขายไปเขารอก่อน
เป็นไรวะทำไมมันหนาวจังผมก็เลยปิดแอร์เว้ยผมนึกว่าแม่งหนาวที่แอร์ผมปิดแอร์ผมห่มผ้าห่ม กูแบบคุมโปงปุ๊บ ผมก็นอนเลื่อนโทรศัพท์อยู่ เลื่อนต่อใช่ปะทีเนี้ยแม่งอยู่ดีๆมือสั่นผมเลื่อน TikTok อยู่นะก็เลื่อน TikTok มือแม่งสั่นอย่างเงี้ยสั่นอย่างนี้เลยนะคุณดูอย่างเงี้ย สั่นอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เอ้ยเป็นที่อะไรมาตอนแรกก็เลยเรายังไม่ได้เอะใจไง ยังไม่ได้เอะใจก็มือสั่น ผมก็เลยลองลุกยืนดูไม่ใช่แค่มือสั่นทั้งมือทั้งสองข้างขาสั่นทุกอย่างสั่นหมดกูเลยรู้แล้วไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วไอ้สัตว์
คุยก่อนแหละเพราะว่าเหมือนจะเป็นเรื่องบัฟแน่ด้วย
แปลกๆแล้ว อืม แปลกๆก็เลย
แล้วตอนนี้เราทำไงเขาต้อง
เชี่ยละ แล้วผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ค่อยออก
แล้วเราถามโอเวอร์ครับ
ครับผม
เขาว่าต้องรอสายฟ้าก่อน
รอ
ครับ
รอทำไมครับ
ไม่ครับไม่ครับคุณมืดอันนี้ขออนุญาตพูดข้างนอกนะครับแต่ฟ้าติดต่อให้ข้างนอกนะครับแต่ฟ้าซื้อคอมมาใหม่กำลังประกอบอยู่ครับ
ครับผมแต่
ตอนนี้เพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าจะเรียกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมคนเดียวกำลังเก็บของบ้านน้องตมไปซ้อมกันไงครับ ก็ออกไอ้ดอกก็ตมไปซ้อมกันเลย
อ๋อ แต่ airdrop ก็ดูพร้อมนะครับ
อ๋อ
ผมงงมากเลย
น่าจะใช่แล้วมั้งครับเพราะเห็นบัฟกันไปบัฟกันมา
เล่นเลยไหมครับ
อันนี้คือยังไงครับจะคุยเล่นเหรอครับผมตัดสินใจไม่ได้ดิครับรอได้ไหมอ่ะคือยังไงอะครับ
ถ้าพร้อม ผมว่าใน AirDrop สภาก็น่าจะเห็นหมดแล้วนะ ถูกต้องไหมครับ
อ๋อ
แต่พูดถึงแล้วมีสภามาแจ้งอยู่แหละว่ามีบัฟกันแล้วใช่
อืม
ก็
คือจริงๆมันไม่ต้องรออะไรแล้วนะครับเพราะเรื่องที่เกิดไม่ได้มาจากใครมันมาจากแก๊งเราที่อยู่ใน AirDrop ปะ ถูกปะผมต้องรอไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่ครับแต่จะคุยกับผมคือตัดสินใจเล่นเหรอครับหรือยังไงผมเพราะว่าผมนี้ผมบอกผมตัดสินใจไม่ได้
คือจริงๆผมว่าเรื่องการบัฟ airdrop ไม่ต้องรอใครมาตัดสินใจก็ได้มั้งครับ ใช่ปะ
แล้วคุณมืดได้คุยกับสายฟ้าก่อนหน้านี้บ้างไหมครับว่าจะเล่น
จริงๆผมคุยแล้วนะครับแต่ในแก๊งเราเหมือนไม่ได้คุย อยู่ดีๆเหมือนอยากรู้จักผมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม ถึงคนไหนอยากรู้จักครับคนในแก๊งอยากรู้จักเหรอครับ
ผมไม่รู้จักครับใช่
อ๋อ
ผมไม่รู้จักเหมือนกันในคนที่พูดอะ
แล้วเอาไงดีตรงนี้
ใช่ปะ จริงๆผมคุยแล้วว่าผมอะยังไม่ได้จะเล่นวันนี้หรอก
ว่า มันก็ควร มีแหละตรงเนี้ย
ถึงคุยกับใครครับคุยกับสายฟ้าเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมแต่ที่ผมได้ยินมาคือวันที่2ไงผมไม่รู้ว่าไปคุยนอก ก็คือวันที่2ใช่ไหมที่ผมรู้มาเหมือนกัน
อืมจริงๆผมคุยกันแล้วครับ แต่เหมือนคนในแก๊งเราไม่ได้คุยกันนะใช่ปะ
อืมคนไหนอะครับคนไหนอะครับที่ว่าอยากรู้จักคุณมืด
ผมก็ไม่รู้เห็นเรียกชื่อผมบ่อยมากเลยใน AirDrop ว่างๆก็ตามมาให้หน่อยครับผมไม่รู้จักเขาเหมือนกันเห็นเขารู้จักผมดิ
ตอนนี้คือผมกำลังตามน้องเข้ามาอยู่ครับเพราะว่าบางคนอยู่ที่คอมมูกันแล้วคอมมูตาม
เอาไอ้คนนั้นคนเดียวก็ได้นะครับ จะได้คุยกันง่ายๆเลยผมจะได้ตัดสินใจถูก
อ๋อหมายถึงคนที่จำผมได้ไหมครับผมสีอะไรครับ
ถูกครับ ผมจำไม่ได้หรอกครับเอาจริงๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองตามให้ดู
แต่คนพูดน่าจะรู้แหละ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลองตามให้ดู
เออแล้วทีเนี้ยมือผมก็สั่นใช่ปะคนดูก็สั่นสั่นสั่นขาสั่นขาสั่นทุกอย่างแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วผมหายใจเร็วมากจนรู้สึกว่าจะเป็นลมแล้วเว้ยจะเป็นลมปุ๊บผมก็เลยไปไอเนอร์มันอยู่กับผมใช่ปะผมก็เลยไปเรียกไอเนอร์ ไอเนอร์มึงเรียกรถโรงพยาบาลให้กูหน่อย เรียกโรงพยาบาลให้กูหน่อยกูไม่ไหวแล้ว ไอเนอร์ก็เรียกรถโรงพยาบาลวิ่งออกมาแบบโลกอ่ะ เออ โลกอ่ะเพราะตัวผมสั่นทั้งตัวแล้ว รถโรงพยาบาลก็มาผมก็ไปโรงพยาบาล ก็ไข้40อ่ะ ไข้40หมอแม่งพูดกับผมคำนึงพูดว่าอะไรวะเชี่ย เออดีนะถ้าดีนะไม่ถึงกับช็อกถ้าช็อกเราก็มีสิทธิ์ไปเลยนะเนี่ยกูเลยฮะไอ้เหี้ยหมอมึงพูดอะไรเนี่ย มันยังบอกกูว่าดีนะดีตรงไหนเนี่ยมันดีตรงไหนเนี่ยที่กูชักไอ้ที่กูแขนสั่นขาสั่นอยู่เนี่ย คิดว่าเท่ใช่ไหมใส่แว่นกลางคืนเหมือนพวกตาบอดโอ้ ดูแม่งพูดงอมจัด
ผมถามแล้วกำลังถามตามให้แล้วครับแต่ทีนี้คือที่คุยกันไปคร่าวๆคือเล่นประมาณกี่ใบนะครับที่คุยกันก่อนหน้านี้ครับ
ครับ อยากเล่นกี่ใบอะครับ
ไม่เอาผมถามที่ว่าตกลงไว้ก่อนไงครับที่คุยกันไว้
ไอ้ผม จริงๆผมคุยคร่าวๆผมเล่นกันแค่50ใบนะครับผมว่าลองถามคนนู้นดีกว่าไอคนที่มันอยากรู้จักผมอะว่ามันอยากเล่นกี่ใบ ให้เขาตัดสินใจเขาดูอยากตัดสินใจมากนะ
อันนี้
ใช่ปะ
มาถามผมไม่ใช่ป่ะผมไม่รู้แล้วเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครจะอยากรู้จักคุณมืดไงเพราะ airdrop ผมไม่ได้อยู่ตรงโซนที่คุณมืดโดนไง
อืมครับ ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้พูดสักคำ
เขาประมาณไหนแล้วครับโทษนะครับ
ลองถามเขาดูก็ได้นะครับ
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขา เป็นกีตาร์ต้องมีหกสายเป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไรก็ได้
เพราะตอนแรกก็ ผมว่า ผมน่าคุยกันเรียบร้อยแล้วนะ
ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันเพราะว่าสายฟ้าก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าวันที่ 12
เป็นวงแหวนรอบรอบดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขา เป็นจุดสีบนซาลาเปา
สรุปเป็นไอ้ฟ้าบัฟกู
ก็ได้แค่มีเธอ
<laughs> รั่วเลย
ในจักรวาลที่มีสิ่งของมากมาย มีเธอคนเดียวที่ฉันไม่คิดทำลาย ให้เป็นอะไรก็ได้อย่าออกไปไฟ เป็นคนสุดท้ายไม่
ตีมันเพื่อน
last Valentine จากนี้จะเดินไปด้วยกัน
คือตอนนี้ถ้ายืนรอผมว่าเราคุยกันคร่าวๆก่อนได้ครับแต่ถ้ามันจะเล่นจริงๆก็คือวันที่12ที่คุยกันไว้อะแต่เรื่องใบ
สวมแหวนท่ามกลางแสงพระจันทร์ เติบโตไปกับแสงตะวัน
50ใบที่คุยกันไว้ส่วนจะเพิ่มจะอะไรอย่างเงี้ยต้องให้สายฟ้ามาคุยอีกทีนะครับส่วน
แต่อยู่ครองกันตราบชั่วนิรันดร์ ก็ย้อนว่าแพงหลาย
เรื่องวันก็ น่าจะเหมือนกัน
ผมว่าตรงนั้นมันเป็นที่เราตกลงกันมากกว่าครับ
จนถึง
อ่าเข้าใจครับ
แต่ว่าเรื่องที่เกิดมันผมว่ามั
วันที่ไม่สบาย
นไม่ใช่อ่ะ
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่
ใช่ไหม
ก็เข้าใจครับเข้าใจครับเพราะว่า
ขา
นั่นแหละครับ
มันปากเสียงกันใน airdrop
ต้องมีหกสายเป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไร
เฮ้ยฮัลโหลมึงรำกันเนี่ยอีกแล้วเหรอ
เป็นวงแหวน
มึงมารำอะไรกันเนี่ย
รอบดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขา
ผมก็เดือดเดือดเดือดใน feel เกม
ถ้าจะเล่นวันมาคุณมืดอยากเล่นวันไหนอะครับ
เป่าเป็น
ก่อนวันที่12อะครับ
เอาจริงๆผมอยากให้คนนั้นตัดสินใจอ่ะ
อ๋อหมายถึงคนที่อยากรู้จักคุณมืดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่ครับถ้าอย่างนั้น
ผมจะจี้มันผมจะจี้มันผมจะจี้มัน ไอคนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครเสียงไอ้ฟ้าหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลย <laughs> แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกเสียงไอ้ฟ้าผมต้องจำได้
เป็นกีตาร์ต้องมีหกสายเป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไร ก็ได้ เป็นวงแหวนรอบรอบดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขาเป็นจุดสีบนซาลาเปาเป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอ
จริงๆ airdrop จบไม่กี่นาทีเองนะครับ ดูไปซ้อมกันเร็วนะครับเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลรำอะไรกัน
อืม
ผมเล่นตาม feel ในเกมนะคุณดูผมไม่ได้โกรธอะไรนะ
พี่ HIROSHI เราพี่ว่าเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเรื่อง buff airdrop ว่ามันซื้อได้อยู่แล้วเข้าใจใช่ป่ะตรงนี้
เข้าใจครับ
เออทีนี้พี่ก็อยากให้คุยแหละเพราะว่าจริงๆพี่ก็ประกาศเรียกมาสักพัก
ไม่คือตอนเนี้ยผมว่ามันอย่างที่คุณมืดบอกอะผมแค่ถามว่าถ้าอยากเล่นก่อนวันที่12อะมันคือคุณมืดอยากเล่นวันไหนไงถ้าแบบถ้าพูดมาแล้วก็รอสายฟ้ามาตัดสินใจอีกทีนึงว่าเล่นวันไหนเล่นวัน
แล้วเหมือนกัน อืม อืม
อืม
นั้นเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่ผมอยากถามคุณมืดอะว่าคุณมืดอยากเล่นวันไหนก่อนวันที่12 อะ
ถ้าถามอ่ะถ้าถามผมเลยนะผมบอกแล้วนะผมจะให้คนนั้นตัดสินใจแต่ถ้าถามผมหลังรีไหมครับ
อ่าก็นั่นแหละที่ผมถามไงทีเนี้ยก็คือต้อง
อืม
ตอนเนี้ยสายฟ้าคือกำลังรีบขออนุญาตนะครับกำลังรีบประกอบคอมเข้ามาคุยไงครับ
ครับผม
ใช่แต่ผมก็ไม่อยากให้มันต้องมายืนแบบเงียบๆกันไงผมก็เลยถามคร่าวๆก่อนข้อมูลคร่าวๆก่อนว่าจะยังไงจะเล่นวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม สายฟ้าตื่นแล้วตื่นแล้วไอ้ฟ้ามันประกอบคอมไม่ผมมารู้อยู่แล้ว คือเอาจริงๆผมจะบอกคนดูให้ฟังผมมาคุยกันในเมืองกับสายฟ้าไปแล้ว แล้วทีเนี้ยไอ้ฟ้าก็
นาน นานไหมล่ะเพราะว่าพูดตรงๆเลยเรื่องมันมาแล้วอะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าวันนี้มันได้คอมมาพี่เปาส่งคอมมาให้มันแล้วมันบอกว่าเออเดี๋ยวประกอบคอม
จริงๆแล้ว มันจะนานไปไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกพี่ผมคุยกับไอ้ฟ้า
ไม่ สักสี่ทุ่มไหมครับ
ไม่นานเนี่ยก่อนมันไปประกอบคอมเนี่ย
อือหือสี่ทุ่ม
เพราะ
ผมว่าไง
ว่าอันนี้ต้องขออนุญาตพูดข้างนอกเลยว่าคอมสายฟ้าเพิ่งมาจริงๆครับแล้วก็ประกอบกันอยู่ด้วยตอนนี้
เข้าใจครับ
เข้าใจเรื่องของสายฟ้าผมเข้าใจแต่ว่า
อืม
เรื่องแต่ว่าคนในแก๊งเราไปบัฟมันก็เป็นเรื่องจริงไง
อ่ะใช่ครับอันนี้ผมถึงไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรครับ
มันถึงเออ อันนี้ก็เลยต้องถามว่าโอเวอร์ รอสี่ทุ่มได้ไหมครับค่อยคุยว่าไง
ไม่คืออย่างนี้ครับคุณมืดคืออย่างนี้ครับถ้าคุณมืดคุยกับผมอ่ะผมก็ถามแค่คร่าวๆเลยครับว่ารายละเอียดคุณมืดอยากเล่นวันไหนจะเล่นกี่ใบอะไรเงี้ยแต่
อะไรนะครับ เอางี้
คุณมืดพอเข้าใจใช่ไหมตัดสินใจ
มาไหมครับ ถ้า
อะไรนะครับ
เขาจะมาไหมครับไอคนที่อยากรู้จักผมอะ
เอาจริงๆคือตอนเนี้ยผม
คือไม่มาใช่ไหม
ไม่คุณมืดก็คืออย่างนี้คือตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยว่าใครให้ผมแค่บอกไปว่าใครไปอยากรู้จักคุณมืดเพราะว่าคุณมืดก็ไม่รู้ว่าใครน้องมันก็เงียบกันไม่รู้ว่าใครไง
ครับ โอเค
ใช่ใช่ผมถึงบอกว่าคุณมืดจำลักษณะได้ไหมสีผมอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมจำไม่ได้งั้นก็เป็น สภาคุย story ได้เลยได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเรื่องบัฟ airdrop
ก็
ใช่ไหมมันต้องรอสายฟ้าไหมครับไม่ต้องรอใช่ไหมครับ
อืมนี่มันก็คุยได้อะครับจริงๆแล้ว
อืม งั้นก็คุยเลยก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาไม่มาอยู่แล้ว <laughs> เอาเลยพี่โอ้ยใครมันส่งข้อความมา
แต่เขาว่าก็สี่ทุ่มก็มานะจะ ไม่รอใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไม่รอใช่ไหมครับสรุปแล้ว
ไม่รอครับผมรอใครอะผมรอคนนั้นอะแต่เขาไม่มาเนี่ย
อืมมัน
ใช่ไหม คุยเลยก็ได้ครับ
เอ๊ะผมว่าเราอาจจะต้องตามเด็กในแก๊งมาฟังด้วยไหมถ้างั้นมายังไงมันก็ต้องมาแต่ต้องมาหน้างานก่อนแล้วสายฟ้ามาอยู่คนเดียว เราเองก็อาจจะต้องคุยด้วยครับคุณแม็ก
เข้าใจครับ
อืม เราเองก็เป็น
ฮัลโหลมันลบแชทยังไงวะ
ชื่อเขียวอยู่แล้วด้วย
ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลลบเอ้ยอย่าลำกันเฮ้ยเฮียกูลบแชทไม่เป็นมึงเอ้ยดาบมีปะวะในช่องเฮ้ยขอร้องขอร้องอย่าลำกันขอร้องครับกูไหว้ละขอร้องอย่าเพิ่งลำกันเอามาโอเคพี่พีเคผมฝากหน่อย ผมทำอันนี้มาใหม่อ่ะแล้วมันงงจัดอ่ะพี่ อ๋อ ผมไม่ได้ login ทวิตเหรอ <laughs> ผมไม่ได้ login ทวิตใน Streamlabs เอ้ย ผมเคลียร์ได้แล้ว ใครมันส่งข้อความหากูวะ
สักครู่นะครับ
ไอพีเคอะแบนกูนะโอ้ ขอคุยรี่ละ stream มึงสนามกลางตลอดเพราะอะไรวะไม่เอาจริงๆผมอยู่ทั้งหมด ทั้ง Diamond Head ทั้ง SMD มันทุกคนมันรักกันนะเว้ยคนดูกูจะบอกอะไรให้นะมึงลำกันอะ มึงลำกันจริงนะเว้ย แต่เขารักกันนะเว้ยข้างนอกอะ OC อะเขารักกันจริงๆนะเว้ย OC เขารักกัน แบบรักกันแล้วเว้ย SMD Diamond Head อะ เฮ้ยไอ้ตอส ให้เช่านะครับพี่ชาย ครับผม รักแบบไหนไม่ใช่ก็หมายถึงหัวแก๊งไงไอ้ตั้มพี่เกต ตอสอย่างเงี้ยรักกันนะบอกให้
นี่คือรอต้องรอให้คนผมมาอีกใช่ไหมครับสภาต่อผมจะไม่คุยไม่ได้
ไอ้บอลน่ะ รักกันนะเว้ย
เราว่าเราจะตามน้องเรามานี่ที่เราบอก
ครับกำลังเข้ากันมาครับกลัวมันจะรอนานไงครับกำลังมาครับ เอาออกไปซ้อมก่อน
ถ้าเราพูดอย่างนั้นเราคุยได้เลยไหมล่ะถ้าเราจะพูดแบบนี้
ไม่ผมเห็นยืนรอครับเห็นเงียบก็เลยถามว่าต้องให้น้องเข้ามา
เออ พี่ก็รอฟังเราด้วยนั่นแหละ
ได้ครับได้ครับ ตมกันมาแล้วครับตมกันมา
แต่ผมว่าเราก็อยู่ในเหตุการณ์ปะ airdrop
อยู่ครับอยู่ครับ
เราก็ต้องอยู่แหละ
อยู่ครับ ผมอยู่รอบนอกไงผมไล่ชุบเพื่อนรอบนอกผมถึงบอกว่าผมไม่ไปรู้หรอกว่าตรงนั้นใครไปบัฟคุณมืดหรือแบบอยากรู้จักคุณมืดไงผมเลยถามไง เพราะว่าผมกลับเข้ามาในวงก็ผมก็เหลือคนสุดท้ายแล้วอะที่เห็นอย่างนี้
อืม ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคนข้างหลังเลย ถ้าบัฟก็ตีได้เลยนะตีได้เลยครับ แต่ผมอ่ะ อันนี้ผมคุยกับน้องมันไว้แล้วคุยกับไฟฟ้ามันไว้แล้วผมไม่อยากอันนี้ด้วยซ้ำ จริงๆเรานัดกันดีๆแล้วเว้ย ผมคุยกับน้องมันดีๆแล้วน้องมันประกอบคอมด้วยผมก็มันจะได้มาเล่นมา stream สนุกสนุกไง ถ้าอยู่ดีๆเราตีตอนนี้เลยก็แบบ เผื่อมันประกอบคอมไม่ทันกว่ามันจะลงเกมกว่ามันจะอะไรมันไม่ได้เล่นเลยนะ ถูกไหมเอาคนดูไม่อยากดูมุมไฟฟ้ามันบ้างเหรอ สนุกสนุก ถ้าติดเกรงใจกันมันจะเป็นวันอะไรวะ เดิน story ต้องเดือด ยอมมันอีกกูตีไอ้เหี้ยกูตีโอเคไหมไอ้เหี้ยคนดูมึงก็เล่ากูเกินไอ้เหี้ยกูตีคุย คิมเราพร้อมปะ
พร้อมพี่พร้อม พร้อมมากๆ
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว45ก็ เริ่มได้แล้วมั้งครับมันก็10กว่านาทีละ อีกสัก2 นาที
คุยได้เลยไหมครับเพราะว่าผมว่าทุกคนก็อยู่ในเหตุการณ์กันหมด ข้างหน้า
เดี๋ยว 45ก่อนก็ได้ครับขออีกสักหน่อยหนึ่ง
ได้ครับ ถ้าจะเล่นเกรงใจกันไปเล่นปลูกผักนุ่นกูไม่ได้เกรงใจมันกูอยากให้น้องมันเล่นด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันอันนี้โอ้มันลงเกมมันอะไรไม่ทันเลยอย่างเงี้ย ถูกปะล่ะ ไอ้เหี้ย โหลด GTA ครึ่งชั่วโมงโอเค เรื่องของมันปะ มันเป็นเรื่องของมันอะไรล่ะ
หึ ว่า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้ลองครับ
ให้ใครนะ
ให้ลองไว้ลง
พร้อมก่อนตีก่อนเลยพี่ถ้ามันอยากแก้ค่อยให้มันแก้
โอ้ยแล้วทีมงานกูเดือดกันด้วย
เราไม่พร้อมมันจะด่าเราทำไมล่ะ
ขอให้มาตัดสินใจให้นะครับ
ครับเดี๋ยว
ไอ้เกริ่นให้ก็คือเรื่องบัฟกันใน airdrop
ใช่ครับคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวหรอกครับมันกระทบกระทั่งมาหลายวันแล้วก็คือใครแพ้ก็โดนแค่นั้นแหละครับใครแพ้ใน
แค่นั้นเองแล้วก็แยกกัน อืม อืม
airdrop ก็โดน buff แค่นั้นแหละครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมก็แสดงว่ามีการบัฟไปบัฟมาอยู่แล้ว
ใช่ครับมันบัฟกันมาก่อนหน้านี้ทั้งลูกเที่ยงอันนี้คือนั่นแหละครับลูกเที่ยงลูกบ่าย
แต่อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ผ่านมาประมาณ2-3 วันมานี้ด้วยเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะถ้างั้นพี่ว่า มันก็คงต้องตีกันแล้วแหละเพราะว่า
อืม
มันก็ ถึงนี้แล้วพี่ว่าคุยเรื่องใบเรื่องเวลากันก่อนเลยดีกว่าแล้วทีเดี๋ยวว่ายังไงก็เดี๋ยวพี่ว่าอีกทีหนึง ลองคุยกันดู
คุณมืดอยากเล่นกี่ใบอะครับถามใบคุณมืดก่อนก็ได้ครับ
เอาเป็นอยากเล่นสี่ทุ่มอะครับสี่ทุ่มครึ่งหลังลี
อันนี้ผมถามเรื่องใบครับคุณมืด
ใบเลือกเลยครับแต่ผมอยากได้สี่ทุ่มครึ่ง ผมอยากเลือกเวลามันมาถามใบเอาเหลี่ยมกูไม่เอาหรอก กูจะเล่นตอนนี้
มาครับประมาณ
อ๋อแล้ว หล่อสุดในโลกเขาเองอ่ะตอนเนี้ย
ถูกเปล่า
แค่แบบไม่มีใครเทียบเองเลยตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับคุณมืดสภาได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
สัก50ใบไหมครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ได้เลยครับเราเลือกค่าสิบใบใช่ปะล่ะ
อืมก็แค่ถามไม่เฉยครับยังไม่ได้เลือกครับ
ผมได้หมดอยู่แล้วครับ แต่ผมอยากเล่นหลังเรีย
อืมเรื่องวัน ผมว่าพรุ่งนี้ไหมครับ
ผมว่ามันก็ต้องพร้อมแล้วแหละ ไม่งั้นคงไม่บัฟหรอก
ไม่คือเข้าใจครับอย่าบอกถ้าบอกว่าไม่บัฟสิครับมันเหมือนผมบัฟฝ่ายเดียวอะเพราะว่าทางคุณมืดก็บัฟด้วยนะครับ
อะไรนะ
จริงไหม
ก็จริงแต่
ถูกครับแต่คือ
ตรงที่ผมได้ยิน ก็อย่างที่คุณบอกอ่ะก็ตรงที่คุณได้ยินอ่ะคุณไม่ได้ยินเสียงน้องที่บัฟผม แต่ตรงที่ผมอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยเข้าใจปะ
ใช่ครับแต่คือ
แล้วน้องคุณอ่ะบัฟผมทำไม
แล้วคนไหนอะคุณมืดก็จำไม่ได้ถูกไหมครับผมถามว่าคนไหนอะคนไหนบัฟคุณมืดอะ
แต่ก็น่าจะพร้อมแล้วปะ
ไม่ผมถามอย่างนี้ครับว่าคนไหนบัฟคุณมืด
แล้วพร้อมแม่ครับถ้าบัฟอ่ะ
แล้วคนไหนล่ะครับที่ผมถามอะ
<coughs> ผมจะรู้ได้ไงอ่ะแก๊งคุณเนี่ย
แล้วถ้าคุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหมอะแต่คุณอาจจะพูดเล่นก็ได้ถูกปะ แต่อย่างนั้นอะ
แล้วผมจะพูดเล่นไปเพื่ออะไรอ่ะ
ถูกไหมครับ เอาก็
แล้วทำไมไม่เอากันเลยอ่ะ
เข้าใจครับจบ
ไม่เข้าใจจะยืนเถียงทำไม
ได้ยินเสียงครับผมแค่ต้องการ
ตอนนี้ไหม
ก็ผมบอกพรุ่งนี้ครับคุณมืด
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่น่าบัฟนะผมว่าถูกปะล่ะ
ก็คุณมืดก็บัฟเหมือนกันนะครับถูกไหม
ก็ผมพร้อมไง
แต่ผมไม่พร้อมไงครับก็พรุ่งนี้ครับ
ถูกปะ แล้วจะบัฟทำไมอะ
ผมไม่ได้บัฟผมก็บอกคุณมืดแล้วไง
ถ้าเราเป็น
ผมพร้อมหลังรีครับสบาย
ที่ผมฟังเนี่ยเราจะบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้หรอก HIROSHI เพราะว่าผมถามแล้วว่า2-3 วันมาเนี้ยที่ผ่านมาลูกที่ผ่านมาอะไรพวกเนี้ย
<laughs> มันใช้หลักฐานได้ใช้ได้ครับ
ไม่ครับที่ผมจะสื่อก็คือว่าผมไม่ได้บัฟครับฝ่ายเดียวไงครับเขาก็บัฟด้วยครับ
บัฟกันใช่ไหม อ่า ไม่
เล่นหูเล่นตาเอาไอ้เหี้ย
สุดท้ายคือบัฟทั้งคู่อ่ะมันก็คือ
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีบ้าง
ถ้าเขาบัฟฝ่ายเดียวอ่ะเขามาซื้อเราไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ใช่ครับเข้าใจครับ
เอ๊ะอย่าทำเสียงใช่ไหม
ใครทำเสียงวะ
อ่า มัน
กูทำใน stream ได้หรอ
เขาบัฟเราฝ่ายเดียวเขาซื้อไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็บัฟเหมือนกันไงที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือเราบัฟเหมือนกัน มันก็เท่ากับ พร้อมทั้งคู่อะที่เห็นอะ เราจะพูดว่าเออเราผมไม่ได้บัฟผมไม่ได้บัฟมันก็
ก็นั่นแหละครับตามนั้นนะครับ
ไม่ใช่หรอก ถูกไหม
นั่นแหละครับผมขอหลังนี้5 โมงอะครับสภา
มันขอได้ด้วยเหรอครับ AirDrop บัฟกันแล้วอ่ะ ได้ไหมครับสภา อันนี้อยู่ที่สภาเลยครับ
อุ้ยกูจะแพ้
โอ้
โอ้รอแป๊บนึงครับ
ย บัฟตอนนี้ก็ตีตอนนี้เออมันจะไม่ยากเหี้ยอะไร ใช่ปะคุณดู แล้วมึงมาแคสเหี้ยอะไรวะไอสัตว์สอควยเหี้ย ผมไม่รู้จักผมบอกแล้วผมไม่รู้จักใครใน HIROSHI มึงอย่ามาทำเป็นรู้จักกู ใน HIROSHI กูรู้จักแค่สายฟ้าเข้าใจปะ ควย ถ้ามึงจะรู้จักกูมึงก็คุยกับกูดีๆเพราะกูคุยดีกับทุกคนมึงเข้าใจไหมไอ้เวน
เออคิม
กูไม่เคยคุยไม่ดีกับใคร
เมื่อกี้มันพูดแปลกๆ เขาบอกว่าเขาไม่พร้อมแล้วเขาจะบัฟทำหาอะไรวะ
ไปไหม
สัตว์
ปล่อยให้สภาเขาตัดสิน
พี่คิมดำเนี่ยเขามีรถ
มีเพียบเลย ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเรียก รวมตัวกันที่
เป็นหน้าข้างก่อนนะมา
เปิดกล้อง
บ้านแล้วกัน เดี๋ยวจะถามว่าใครไม่มีรถจะได้ไปหามาให้
รอบที่แล้วแพ้ประสบการณ์รอบนี้ไหวไหมไหว ผมว่าไหว
ติดแค่วันเดียว สองอย่าง ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็เป็น2 ทุ่มไหมหรือว่าไง5 โมง
ผมจะได้ฝึกให้ผมไปนอน
ผมว่าไหวไหวมาก
อีกห้องหนึ่ง
ทั้งหมดอะเล่นได้หมดอะของ
ดูฟังคิมอะ
เออพี่คำนี้ผมก็อุ่นใจ
เอา50ใบผมขอไม่คุยด้วยมือ ผมอยากเล่นวันนี้ อาการดีขึ้นอย่างจริงๆยังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แต่ดีขึ้นแล้ว ยังมีอยู่นิดๆหน่อยๆป่วยๆไอ พี่เป็นโรคอะไรผมเป็นภูมิแพ้ครับภูมิแพ้หนักอยู่
อืม
สภาว่าไงบ้างครับ
ก็ เดี๋ยวผมตัดเองดีกว่าเนาะ ยังไงที่เหตุการณ์อะไรมันก็สดร้อนที่มันเห็นอยู่สะสมกันมาแล้วด้วย ผมตัดเป็นว่า45ใบหลังรี สี่ทุ่มครึ่งครับ
โอเคครับ
เอาเท่านั้นเลยครับ
ขอบคุณมากครับสภา สวยสอ
ใครจะเรียก
มันมีสภาอยู่ในนั้นด้วยใน AirDrop
เฮ้ยไอ้นี่
ไม่มีรถไอ้เหี้ยหารถกลับ
ใครหารถกลับครับ
กูอยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
ถ้าแบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.